สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมจะบอกอะไรนะ เดี๋ยวนี้นะครับมันมีบอสหัวสายบ้างอะไรบ้างเนี่ยออกคลิปบ่อยๆคลิปเรื่องนี้นะครับ บางคนอาจจะหายไปเป็นอาทิตย์แล้วออกคลิปมานะครับ พูดตามตรงนะ ผมจะพูดสั้นๆให้คิดกัน นะครับ คือ จะออกคลิปวันละ10คลิปก็ได้นะครับวันละ20คลิปก็ได้แต่ว่าออกมาแล้วไม่เป็นความจริงออกมาแล้วเงินไม่มีออกมาแล้วบอกแต่ว่าเดี๋ยวเงินจะมาวันเดือนวันนั้นวันนี้เดือนนั้นเดือนนี้ข่าวดีมาอยู่เรื่อยนะครับ แล้วก็ข้อมูลก็ไม่มีนะครับข้อมูลไม่ตรง นะครับข้อมูล บิกบ้างอะไรบ้างนะครับข้อมูลไทยเป็นสมาชิกข้อมูล ไทยยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับกลุ่มบิกเนี่ยนะครับไทย ยื่นใบสมัครนะ ก็ยังไม่ทราบผล มี209ประเทศบ้างนะครับก็บอกผมก็ถามอยู่เรื่อยนะครับ ว่าไอ้209ประเทศเนี่ยเอามาสักประเทศหนึ่งที่เกินมาเนี่ย นะครับ เมืองหลวงชื่ออะไรนะครับผู้นำ ประธานาธิบดีหรือนายก ชื่ออะไรนะครับมีระบบการปกครองแบบไหนนะครับ เมืองหลวงชื่ออะไรสนามบินอะไรนะครับ ก็บอกหน่อย นะครับระบบเงินตราเป็นแบบไหนไอ้ประเทศที่เกินมาเนี่ยนะครับก็ไม่มีคำตอบ ก็มีแต่พูดมันไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรเลยนะครับที่ชัดเจนนะก็อยากจะย้ำว่า คุณจะออกคลิปมาวันละ100คลิปก็ได้อะถ้าออกไหวนะ แต่ถ้า มันไม่เป็นความจริงอ่ะมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับก็แค่คำปลอบประโลม แล้วก็มีหน้าม้ามาอวยนะครับมายินดีมาอะไรนะครับ เป็นหน้าม้านะเข้ามาอวย นะ <laughs> ก็ออกไปเลยครับพูดตามตรงนะจะออกวันละ100คลิปก็ได้ออกไปเรื่อยๆแต่เงินมันไม่มีนะครับใครอยากเชื่อก็เชื่อไปผม บอกแล้วผมก็ไม่ได้ห้ามนะอยากเชื่อก็เชื่อไปแต่มันไม่มีประโยชน์อะนะครับ คือออกวันละ100คลิปก็ได้ออกทุกวันเลยก็ได้10คลิปอะ20คลิป100คลิปยังได้เลยแต่ออกมาเพื่ออะไรครับ เพื่อให้หน้าม้าเข้ามาอวยนะครับเพื่อให้คนที่ตกเป็นเหยื่อยังหลงอยู่นะครับก็ย้ำตลอดว่ามันไม่มีจริง นะครับเราก็จะเห็นชัดเจนแล้วนะ มันยิ่งกว่าชัดเจนอีกนะครับเงินไม่ออก แต่ผู้ใหญ่ฝากมานะผู้ใหญ่ฝากมาบอก ถ้ายังไม่ตาสว่างยังโอนได้เพราะผู้ใหญ่มีค่าใช้จ่าย โอเคครับผม เงินบุญเป็นเรื่องหลอกลวง เชื่อผม